ตอนนี้เรามาอีกที่หนึ่งครับพี่
อ่ะครับ ครับผม
เรามาที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยขาแข้ง ก็อยู่บริเวณใกล้เคียงกัน หลายคนยังไม่รู้ว่ามีที่นี้อยู่เลย
ตอนนี้เลย อยู่กับพี่อะไรพี่อะไรฮะ
พี่ปัดค่ะ
พี่ปัด
พี่ปัดสวัสดีครับ
สวัสดี
พี่ปัดดีครับ
ครับ
ค่ะ
คือต้องบอกก่อนว่าสถานีเพาะเลี้ยงที่นี่เนี่ยมีทั้งสัตว์พลัดหลงมา
ครับ
จากไฟป่าเอ่ยหรือว่า พัดจากตัว จากฝูงจากพ่อแม่บาดเจ็บ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จากการลักลอบมีเหมือนกันมีทุกอย่าง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมีทุกอย่าง
ก็จะมาพักอยู่ที่นี่
ใช่ค่ะ
ตัวไหนที่เราสามารถส่งคืนสู่ป่าได้ก็ส่งคืน
ใช่ค่ะ
ตัวไหนไม่ได้ก็จะต้องอยู่แบบนี้
หากินไม่ได้ค่ะ
อย่างจังโก้กับแลมโบ้
ไม่ได้แล้วค่ะ
สองตัวนี้นี่คือหมีควายนะ
ใช่ค่ะ
ที่มาจากไฟป่า
ใช่ค่ะ
20 ปีแล้ว
ค่ะ
มาตั้งแต่ยังเล็กเลย
ใช่ค่ะ ตั้งแต่ยังเล็กเลยค่ะ
แล้วก็ต้องบอกว่าที่นี่มีสัตว์ป่า <laughs> ทั้งหมด ประมาณกี่ชีวิตครับ
ตัวครับ
ประมาณ800กว่าชีวิตค่ะ
โอ้โห
โอ้โห ภาระหนักนะครับ800ตัว
ใช่ค่ะ
800ตัวนี่มีสัตว์ประเภทไหนประมาณไหนบ้างครับพี่ปัด
มีละมั่งมีเนื้อทราย มีเสือค่ะ แล้วก็มีลิง ค่ะ แล้วก็มีนกค่ะ
ที่เนี่ยมันเป็นที่ที่หลายๆคนยังไม่ทราบว่ามีอยู่ เอาตรงเรารู้จักห้วยขาแข้งมาก็
ใช่ค่ะ
เยอะแยะมากมายหลากหลายแบบแต่ตรงนี้เนี่ยเป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมาก ใครที่อยากจะพาลูกพาหลานมาก็สามารถที่จะพามาที่นี่ได้ ฟีลลิ่งคล้ายๆสวนสัตว์แต่เหมือนเราได้ช่วยในสัตว์ป่าที่เขาบาดเจ็บหรือว่าพลัดหลงหรือว่าต้องการที่จะได้รับความช่วยเหลือด้วย
อันเนี้ยต้องคิดเยอะๆหลายคนชอบเลี้ยงไงแล้วก็พบว่า
เฮ้ย
มันอยู่นานกว่าเราอีก
ซูคาต้าเหรอ
เสียงอะไรอะ
ใช่ค่ะ
สุกาต้าสุกาต้า
ที่บ้านมีอยู่ตัวหนึ่ง ส่งมาให้ได้ไหม
นี่พี่ โอ้
เอาไม่มีคนทิ้งไว้เลี้ยงแต่ตัวเท่านี้ ตอนนี้ตัวใหญ่กว่านี้หน่อย
บ้านใหม่ของลีกที่ฮอตที่สุด พรีเมียร์ลีก สดทุกคู่ ที่เดียวในไทยโมโนแม็กซ์ในราคา 299 บาทต่อเดือน ลูกค้า AIS เพียง 199 บาทต่อเดือน
เพื่อนๆสามารถดู EP อื่นๆนะครับของรายการ TAG เพื่อนเที่ยวนะครับได้ที่นี่เลยนะครับตรงนี้เลยฮะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับถ้าเกิดว่าชอบการท่องเที่ยวชอบการผจญภัยแบบนี้นะครับเจอกันแน่ๆฝากติดตามด้วยครับ